ห้าราศีนะครับที่ดวงชะตาพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีไม่เหนื่อยอีกต่อไปนะครับโอ้ใครนะฮะที่ตอนนี้รู้สึกว่าดวงชะตาในชีวิตเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินดิ้นรนฝ่าฟันเหลือเกินลำบากเหลือเกินนะครับแต่ถ้าอยู่ในห้าราศีนี้นะครับตอนนี้ดวงชะตาท่านเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะฮะลืมตาอ้าปากได้แล้วนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นราศีของคุณหรือเปล่าถ้าอยากรู้แล้วแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้kritconfirm ด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่ก่อนเริ่มดูนะครับให้ท่านพิมพ์คำที่เป็นมงคลนึกถึงสิ่งดีๆก่อนเลยและพิมพ์เรื่องที่ท่านอยากจะให้ชะตาชีวิตคุณดีขึ้นนะครับหรือเรื่องคุณต้องการปรารถนานั้นพิมพ์ลงไปที่คอมเมนต์นะครับหรือพิมพ์คำว่าสาธุน้อมรับคำทำนายก็ได้เลยและที่สำคัญนะครับท่านใดที่อยากจะอุดหนุนช่อง kritconfirm นะครับหรือว่าอยากให้ kritconfirm ทำช่องเป็นนานๆนี่ฮะฝากกำไล kritconfirm ด้วยนะท่านใดที่อยากจะหาเครื่องประดับนะฮะสวยๆงามๆนะฮะใส่แล้วดูดีพร้อมกับนะครับมีความเป็นมงคลไปด้วยในตัวเนี่ยนะครับผมแนะนำกำไลผมเลยนะนี่นะฮะมีสัญลักษณ์สิบสองราศีนะครับเรียกได้ว่าแหม่สวยงามเหลือเกินและยังมีคาถานะครับสิบเอ็ดบทเป็นหัวใจคาถาเลยนะฮะนำความเป็นมงคลมาให้แก่คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคในจิตใจนะฮะเรียกได้ว่าดีเยี่ยมทีเดียวเลยนะครับท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ทักข้อความผมมาได้เลยนะนี่กดส่งข้อความเลยนะครับหรือว่าพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับว่าสนใจเข้ามาได้เลยอย่าลืมนะฮะกดส่งข้อความมาเลยนะฮะหรือพิมพ์ว่าสนใจมาได้เลยนะครับห้าราศีนะครับที่ในช่วงนี้ดวงชะตาจะพลิกฟื้นนะครับไม่เหน็ดเหนื่อยอีกต่อไปเออเพราะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าในห้าราศีนี้นะครับจะมีชาวราศีเมษพฤษภกรกฎมังกรแล้วก็มีนนะฮะช่วงนี้มีนจะติดอันดับเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามีเสากับราหูนะเป็นคู่มิตรใหญ่เป็นดาวใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับโอ้เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะฮะและตำแหน่งราพะของดวงโลกด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีนจะติดบ่อยจริงๆนะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะทั้งหมดนะฮะก็คือเมษพฤษภกรกฎมังกรมีนนั้นช่วงนี้ดวงชะตาถือว่าดีมากเลยนะครับถามว่าดวงชะตาเป็นยังไงต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับหมายถึงว่าความเครียดความวิตกกังวลความถูกรัดแน่นนะฮะความถูกกดดันความรู้สึกอย่างนี้นะเหน็ดเหนื่อยท้อแท้เนี่ยจะสงบขึ้นจะเย็นขึ้นนะครับจะคลี่คลายได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะมันเป็นช่วงแห่งความหวังหรือในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันในช่วงนี้นะฮะเมื่อดาวโคจรอย่างนี้ต้องตอบได้ว่าห้าราศีนี้สิ่งใดที่ฝันไว้ปรารถนาไว้จะเป็นจริงได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับแต่ไม่ได้ทั้งหมดนะก็เรียกว่าสำเร็จเป็นบางเรื่องนะฮะแต่ก็ยังสำเร็จถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแต่ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็จะหมดปัญหาไปในช่วงนี้สุขภาพจะดีขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีอาการหายป่วยนะครับมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจนะฮะร่างกายจากป่วยก็ดีขึ้นนะจากเครียดวิตกกังวลก็ดีขึ้นเลยนะครับช่วงนี้คุณเองจะชอบแสวงหาความสงบให้กับตัวเองครับเช่นการอยู่กับธรรมชาตินั่งคิดนั่งฝันหรือศึกษาพวกศาสนา นะฮะทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยหรือเกี่ยวข้องกับพวก meditation อะไรอย่างเงี้ยนะฮะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ฮะอย่าพยายามไปหักโหมอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะได้หายเหนื่อยแล้วนะครับเป็นช่วงแห่งการพักเป็นจังหวะที่คุณต้องการพักผ่อนอาจจะเป็นการพักร้อนหรือพักฟื้นร่างกายนะครับแต่ไงก็ตามมันเป็นการพักผ่อนเพียงชั่วคราวเท่านั้นหลังจากที่คุณพบแรงบันดาลใจใหม่คุณก็จะเริ่มเป้าหมายใหม่อย่างรวดเร็วมากๆเลยเพราะนั้นครับดวงชะตาของคุณทั้งห้าราศีในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและก็การเงินการทองที่หมุนเงินอยู่เหนื่อยอกเหนื่อยใจเรื่องเงินเรื่องทองเหนื่อยอกเหนื่อยใจเรื่องคู่ครองบริวารนะครับเหล่านี้ก็จะดีขึ้นในช่วงนี้อย่างทันตาเห็นจริงๆเลยนะครับท่านใดที่อยากจะหาของมงคลสวยๆงามๆนะครับใส่ติดตัวนะแนะนำกำไล kritconfirm ผมเลยนะครับตรงนี้นะทำจากสเลดไม่ลอกไม่ดำเป็น free size ใส่ได้ทุกขนาดข้อมือเลยนะครับ